ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่าย เอฟ ซี สาวน้อยสู้ขู่สุคนนะครับเด้อ วันนี้กลับมาแล้วฮอดแล้วครับ บ้านโง้งบ่ครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ แสดงอยู่ในวัดด้วยครับปืนครับ วันนี้แสดงอยู่ในวัดพื้นที่ไม่ค่อยกว้างขวางเท่าไหร่พี่น้อง วันนี้จะขึ้นสิล้นสังกะสีหรอครับ ด้านขยายสังกะสีอยู่ครับแคบมื้อนี้ครับแคบแต่จังน้อยครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยเวทีมาฮอดคอนหมู่มื้อนี้วะจักเติมน้ำมันหม้องไหนครับ พักกันรับนะครับเนี่ย ลุงตู่ก็หากลับมาฮอดขั้นที่สามครับ พักกันพักผ่อนก่อนนะครับ กุ้ง จักโมงนั่นน่ะ โอ้เก้าโมงยี่สิบแสดงว่าเดินทางมาประมาณ สองชั่วโมงกว่าก็ฮอดครับพี่น้องมื้อนี้ร้อยกว่าโลครับ โอ้เพิ่นยังตากข้าวอยู่ <laughs> เวทีแสดงคอนเสิร์ตเขายังตากข้าวอยู่พี่น้อง กำลัง ยัดข้าวใส่กระสอบจ้าพี่น้องครับนี่ โอ้ มื้อนี้ห้องน้ำห้องในคือสิสะดวกสบายครับอยู่ในวัดครับ มาลุ้นกันมาแลกนะครับสิมีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นบ่ครับ ตามมาด้วยป้านาย คันที่สี่ โอ้ ล้นแน่นอนครับนี่ครับ คันให้คนคือคือมาเบิ่งเมื่อคืนนี่โอ้ยล้นแน่นอนครับนี่ จะแคบนะจักหน่อยนี่เฉพาะเวทีก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเวทีนี่ มื้อนี้ลำเสร็จแล้วก็เข้าบ้านอีกสองมื้อครับ สิบหก สิบเจ็ด เข้าบ้าน วันที่สิบแปดแปด ป้าอำนาจอ้ายชายใหญ่ ของลุงโจก็สิเฮ็ดบุญบ้านนะครับ เป็นปีที่สองแล้วครับ ส่วนลุงตู่ก็คือสิไปซอยงานก่อนตอนเช้าๆครับ แล้วก็สิเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตต่ออีกอยู่อั่น บ้านขามเลียงบ่อย่างกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดมหาสารคาม ลมพัดเย็นดีๆคือเก่านะครับพี่น้อง โอ้ ลมพัดเย็นวี่วี่ ไม่หยังน้อนี่ครับนี่ คุ้นๆครับดิ เคยเห็นอยู่ไสน้อนี่ <laughs> ปลานายว่าหกปลานายว่าเจ็ด ผมไม่ก็หลายครับนะครับ เดี๋ยวรถบัสมาเลยครับเบิ่งเอาละครับเนี่ยแดนโซ่แดนเซอร์ก็เต็มเมื่อละตามผมไม่นะครับ หมอลงหมอลำ โอ้แซ่บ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 เอามาใส่เนี่ย
ไอ้เฮีย
กินน้ำแดงกินน้ำแดง
ไอ้เฮียมาขึ้น
อย่าว่าสวัสดีเฮีย <laughs> ยังไม่ได้แกะมันบ่
โอ้ย
โอ้ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินคือเก่าเลยพี่น้อง
เดี๋ยวไปหาร้านค้าเนาะ
ตอนสุดท้ายครับ กินข้าวเที่ยงอย่างเดียวครับ <laughs>
โอ้โห
รถกับเขาก็ยังมาอยู่เลย มันเป็นยังของมาเช้าก็เห็นจอดรถรถเป็นยัง
ป้ายรุด
ป้ายรถใช้รถรถลงกลางทางแล้วบ่รถจะได้ รถสวนไปสวนมามันมาถึงรถบ่
มันเป็นเรื่องว่าจะ
มันหลุดลงมาข้างนึง
เปลี่ยนเปลี่ยน
หัวมันเอ็น ถ้าเห็นก้อนเนาะถ้าเห็นก้อนเอา งานเข้าเลยเนาะ จะได้สะเดาะข้อเองเนาะ รถผู้ใดละมาอีกคันหนึ่งมาทางนั้น ภรรยาท่าสามีแต่พ่อได้การอยู่แล้วป่าเนาะมีเวลาพักผ่อนอยู่เนาะมาฮอดไว้อยู่อย่างคืออยู่ โอ้ คือฝีมือแล้วเขาได้ เมื่อเช้าลุงตู่ก็มาทั้งเขาว่าจะเขามองนี่นะเขาไม่ได้ครับนะครับ เพื่อนให้ไปเขาอีกครั้งหนึ่งครับนะครับ เขาได้โอ้แสดงว่าฝีมือจะได้ โอ้รถเครื่องปั้น ทีมงานเวทีครับนะครับ โอ้ยกสวดกลับมาฮอดแล้ว ตั้งตุลาเนี่ยหิวเข่าวอะไรเนี่ย ไม่ได้ใส่ได้กิน
โอ้ยหา
นะ
หาซื้อของอยู่เนาะจักอันใดเป็นอันใดหลายอย่าง
บัว
ไปนอน
โอ้ย
ไปนอนเล่นอยู่ตลาดเมื่อมื้อเช้านี่
แหน่ ก็ไปนอนเล่นให้หยังสินะคือมามาเฝ้ามาตั้ง
ไปทาซื้อหมูแต่ว่าสวยหมูก็มาสวยให้
ว่า
อยู่ตลาดอันนี้กว่าตลาดวักหมูหมู
เฮ้ย ตลาด
อันยั่วนั่นไหม
ตลาดที่หยัง
มึงเข้าไปแสดงเมื่อคืนนี่ไหม อันนี้ก่อนแต่การพืชผลไหม
โอ้ โอ้ฝีมือหรือว่าเขาได้ไหมโอ้ นอนนอนนอน เซียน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  ทีมงานมืออาชีพ ลุงตู่เสมอเสียเขาไม่ได้ครับ ฝีมือไม่ดีครับ รถทีมงานก็เริ่มทยอยมาแล้วพี่น้อง อ่าสุดยอดสุดยอดสุดยอด รถครัวก็มาแล้วรถครัวก็มาแล้วเรื่องตัวพี่น้องว่าเนี่ยแปดแปดหกห้าเด้อเนี่ย รถส้นดัก โอ้รายการรายการรายการ เบิ่งบรรยากาศรอบนอกนะครับเป็นไง มาจ้อยเขามองไหนมองนี่หรือมองพุ่น มาเมื่อกี้นี่นะ เขาซอยนั่นบ่
นี่นะนี่นะ
ว่าซอยเดียวเขาวัดใช่ไหม นี่ไหมเขาวัดใช่ไหม
เนี่ยมานี่แหละครับ
เขานี่โอ้ ของข่อยเขาบ่ได้ได้ไปเขาปู้ อีกฝั่งหนึงไปเลยผม
แต่ในที่โรงเรียนน่ะสบายดีเนาะ
เออ อึ่งปอก็กำลังมาแล้วอึ่งปอก็กำลังมาตามมา
ตอนในที่โรงเรียนน่ะสวยเลยเนาะ
เออเบิ่งอึ่งอึ่งปอจะเขาได้บ่มองนี่ คำนั้นเขาบ่ได้ก็ไปเขาฟังพุ่นเด้อ ซอยซอยใกล้นี่แม่นี่ คำนั้นเขาได้ก็แสดงว่าฝีมือดีอยู่นี่มาเลยนี่เขาเลยนี่
เขาได้ตัว
เออ
ทำกันนะครับ ก็
เออ เอาเราเบิ่งบรรยากาศจังหน่อยครับพี่น้องให้มันฮอดสิบนาทีก่อนเนาะ เบิ่งไปเรื่อยนะครับ มาฮอดก่อนกับท้ายก่อนครับ มาฮอดน้ำหลังกับท้ายน้ำหลังครับพี่น้อง <laughs> ตอนขี่รถเข้ามาครับโอ้อัน ชาวบ้านเพิ่นก็ดีอกดีใจนะครับ บีบแตรใส่ก็โบกไม้โบกมือซะคือๆเลยครับโอ้ได้การเลยครับเนี่ย เอาลองผมดูลองโชว์ฝีมือผมดู จวดจ้าด อืม นายยายเฮียนกินข้าวกับหยัง ใจก่อน ซื้อเบียร์มากินเดี๋ยวใจก่อนเอ้ย เดี๋ยวตีบลายว่ามาขึ้นนี่ สองนั้นไหล
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท มาช่วยมาจ่ายไป ซื้อน้ำมาแก้ได้ไหม
พะเลพะลามันลงมาก่อนห้อง
โอ้คุณนายปอก็มาแล้วคุณนายปอโอ้ ได้การคุณนายปอก็จวดจ้าด อืมโอ้มีแต่คนฝีมือเลยมีแต่ลุงตู่บ่ฝีมือก็มูเว้ย หลังคาแล้วละบ้านหลังคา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 เปาะ หลังคาหลังคาหลังคาเดี๋ยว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 หลังคาได้นะผ่านบ่ ผ่านผ่านผ่านโอ้ได้การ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  หัวหน้าโรเบิร์ต คือบ่รับบ่นอน
ก็อยู่
อยู่นี่รู้สึกว่าสิหนาวกว่าอยู่อยู่อั่นอุบลนะครับนะครับ ลมพัดเย็นหนาวๆครับขณะนี้เวลาเก้าโมงกว่าแล้วครับพี่น้อง ทีมงานมาฮอดก็สิได้พักผ่อนประมาณบ่ายโมงก็สิได้ตั้งเวทีครับ ยังบ่ฮู้อยู่เลยว่าสิตั้งหน้าไปทางไหนนะครับพี่น้องยังบ่มีไผมาประสานงานอยู่ ต้องให้ปายุทธมาซะก่อนครับ ปายุทธมานี่เพิ่นสิ ไปประสานงานครับหน้าที่เพิ่นประสานงานกับเจ้าภาพ หันหน้าไปไหนตั้งรถจังไหนครับ
แย่ละแม่ค้าเนี่ย
คุณปอ ยังไม่ได้ประสานงานเลยนะ
ว่าแผงที่
ยังไม่ได้ประสานงานอยู่ ว่าหันหน้าไปทางไหน เดี๋ยวรอปายุทธมาก่อนค่อยรู้อ่ะเขาบอกเราบอกว่าหันหน้าไปทางไหน
แม่ค้าอยู่ตั้งคุณเป็นหยังไปพูดก็มันจอด
เขาหันหลังมาเนี่ย
เลย
รถบัสนะสารถบัสสิเข้าตรงนี้นะรถบัสนะ
รถบัสเขามาหนีแล้วจะไปใช้
เออ
บ้านจะสร้างลูก
คุณอ่ะเดี๋ยวว่าถ้าคุณตัวรถบัสจอดคุณตัว
โอ้ยจะอ่อนลมพัดเย็นดีๆนะครับพี่น้อง อ้าวโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยให้เบิ่งครับเอาพ่อของปากของพ่อสำนีก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว อีกจะน้อยมีหยังเปลี่ยนแปลงจังไดจังไดจังรายงานให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สบายดีสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะ